เดี๋ยวมาดามสายฮากับแม่หมวยจะไปซื้อของใช้นะคะ อารมณ์แบบมินิมาร์ทบ้านเราอะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะ signature บ้านเขาเลยค่ะ บีบแตรจนแม่หมวยหูอื้อหมดแล้วอะ นี่รถเข็นได้ละ เหมือนบ้านเราเลยค่ะเนี่ย เออ
เอา
ก็คล้ายๆบ้านเราอะค่ะทุกคน มันก็มีเหมือนบ้านเราเลย
แกซื้อช้อนไปเลยถ้าแกจะกินเนี่ย
อะไรนะคะ
แกจะกินอันนั้นไม่ใช่เหรอมาม่า
ไม่มีพลาสติกเหรอ
ไม่มีหรอกมั้งชอบกินกาแฟ
พี่อันนี้จะเป็นมาม่าของเขาใช่ไหม เนี่ย มาม่าอินเดียใช่ไหม
เออ
เออ ไม่มี
นี่มานี่มาดูนี่อันนี้อร่อยมากฉันขอบอก
คือ what
ขนม
ขนมอินเดีย น่าจะอร่อยหมดแหละไหน
นี่
นมแอลมอนด์เหรอ
อันนี้ดีท็อกนะเนี่ย
เฮ้ย เอานมเปรี้ยวน่ารักให้เราหน่อย ถูกมากเลยทุกคน เดี๋ยวต้องเอาไปลอง มันเป็นอะไรไม่รู้อะ ถูกอะ18 รูปีเอง เอามาดาม อยากรู้ว่าเป็นยังไง
2,500
เขาจะใส่ถุงผ้าให้เรานะทุกคน
2500.
มารีวิวนมเปรี้ยวอินเดียนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน มันก็เหมือนนมเปรี้ยวบ้านเราเลยทุกคน ถึงที่พักแล้วค่ะ